อันนี้ผมฝึกหนู สิบห้า วันนะฮะ เริ่มกิน จุกหมูฮะ หมูใหญ่นะฮะ เนี่ย สิบห้า วันนะครับ หนู สิบห้า วันนะฮะ พุกทหาร สายใหญ่ครับ ดี เอ็น เอ Farm ฮะ ฝากเนื้อฝากตัวนะครับ อีสานสร้างรายได้ บอย Channel นะครับ นี่นะครับ ให้เป็นแนวทางไว้นะฮะ เนี่ยต้องฝึกกันอย่างนี้นะฮะ สิบห้า วันฮะ เริ่มฝึกให้กิน น้ำจุก หมูนะครับ นี่นะฮะ พออิ่มกันแล้วก็ จะรวมกันนอนแบบนี้นะฮะ ไอ้หนู สิบห้า วันนะครับ นี่นะครับ มาแล้วฮะ เนี่ยฝึกกันแบบนี้ครับ นี่นะฮะ มันจะไม่หยด มันจะไม่ไหลโจ๊กนะฮะ อย่างเงี้ย นี่ครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ นี่ครับ สายพุกใหญ่มุกดาหารของเรานะครับ นี่นะครับ นะนะ พอกินอาหารเสร็จก็วิ่งมากินน้ำนะฮะ จะกินกันแบบนี้ฮะ